ฟับเข้ามา แล้วก็ล้มลงไปครับ
อือหือ
ทาง ทศพล เฉิดวิจิตรครับที่ลงมาใหม่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นจังหวะสำคัญของเกมนี้เลยครับ เช็คจุดโทษจังหวะนี้บุรุศิลป์ โอ้โหเป็นจุดโทษของสมุทรปราการซิตี้ครับ วิ่งมายิงลูกนี้เอาเซฟได้ครับโอ้โห ตีเสมอไม่ได้ครับ super save ของยศพลเทียงดาครับ
โอ้โหเอลิแอนโดครับเกมนี้โอกาสยิงของเขาก็ไม่มากด้วยนะครับแล้วก็มายิงจุดโทษจังหวะนี้นี่ถือว่ายิงได้ดีพอสมควรครับ ยิงเรียดแรงทางขวาครับแต่ว่าคนที่ดีกว่าคือทางยศพลครับนี่ครับ
นี่ก็ถือว่ายิงจะเข้ามุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอ่านทางออกครับ โอ้โหรอดตัวไปครับขอนแก่นยูไนเต็ด
จนตะคริวขึ้นหลาย